สวัสดีครับ ผมสุรกิจจันทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเจดีย์งาม และรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสามี เป้าหมายในการจัดการศึกษาของกระผมเน้นอยู่สองลักษณะ ลักษณะแรกคือเน้นด้านวิชาการ ส่วนลักษณะที่สองคือเน้นด้านวิชาชีพ สาเหตุที่ผมเน้นสองลักษณะ เนื่องจากผมได้ดูแลรับผิดชอบโรงเรียนขยายโอกาส ซึ่งเด็กจะมีอยู่สองลักษณะ คือเด็กประถมกับเด็กมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งโรงเรียนก็ได้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ที่จบไปจะมีสองประเภท ประเภทแรกคือมีความรู้ความสามารถด้านวิชาการ ซึ่งกลุ่มประเภทนี้ก็จะไปเรียนโรงเรียนสามัญประจำจังหวัด เช่นโรงเรียนมหาวชิราวุธ โรงเรียนนวมินทราชูทิศ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็มีความรู้ความสามารถด้านวิชาชีพ ซึ่งเด็กกลุ่มเหล่านี้ก็จะไปเรียนวิทยาลัยการอาชีพเสียส่วนใหญ่ จะเป็นวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพระโคะหรือในตัวจังหวัด ส่วนอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนประถมโดยตรงคือโรงเรียนวัดสามี ซึ่งจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เด็กเหล่านี้เมื่อจบไปแล้วก็จะมุ่งเน้นไปเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลายในโรงเรียนประจำอำเภอเสียส่วนใหญ่ บางคนที่มีความรู้ความสามารถมากแล้วผู้ปกครองมีความสามารถพอที่สามารถส่งให้ไปเรียนโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดก็มีเช่นเดียวกัน ครับ ในส่วนเป้าหมายของผมก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
Kick.